เตรียมเปิดตัว Honor Magic ห้า พร้อมชิปตัวใหม่ Snapdragon แปด Gen สอง กล้อง ห้าสิบ ล้านพิกเซล มี เอ ไอ ISP มีชาร์จไว หนึ่งร้อย วัตต์ คาดว่าเร็วๆนี้ทาง Qualcomm จะมีการเปิดตัวชิปเซ็ตเรือธงรุ่นใหม่ ในช่วงวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้กับรุ่น Qualcomm Snapdragon แปด Gen สอง และดูเหมือนว่าหนึ่งในสมาร์ทโฟนที่จะได้ใช้ชิปเซ็ตรุ่นใหม่นี้ก็คือ Honor Magic ห้า ครับ โดยตามรายงานระบุว่า Honor Magic ห้า จะมีจุดเด่นด้านการใช้ชิปประมวลผลรุ่นใหม่ อย่าง Snapdragon แปด Gen สอง มีหน้าจอแสดงผลขนาด หกจุดแปด นิ้ว และกล้องถ่ายภาพความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล ที่มี เอ ไอ ISP ช่วยปรับจูนภาพถ่ายให้สวยงามมากยิ่งขึ้นครับ นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับระบบชาร์จเร็ว แบบเสียบสาย หนึ่งร้อย วัตต์ และแบบไร้สาย ห้าสิบ วัตต์ ตัวเครื่องกันน้ำกันฝุ่นมาตรฐาน ไอ พี หกสิบแปด แต่ข้อมูลที่เผยมานี้ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับ ยังไงเราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ